ภูมิในสนามร้อนแล้วค่ะ พี่หมากถอดเสื้อนี่ร้อนขนาดไหนคะ
เฮ้ย
คือยังไงคะพี่แอนยุ้ยถอดหรือยังไง
อันเนี้ยคิมอ่ะ ขึ้นรถไปแล้ว
อ่า
กำลังรอพี่หมากกลับบ้านละ
ว่าแก
คิมไม่เห็นช็อตนั้นนะคะ แต่ว่าเราก็คิดว่า ถ้านางเตะเข้าจะถอดอะไรบ้าง
เอ
เพราะขนาดแบบว่ายังเตะไม่เข้าอ่ะถอดเสื้ออยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย
อ ก็ ยังถอด บรรยากาศงาน
คิม
งานบอลช่อง3
อ๋อร้อน
เออร้อนไปเลยโชว์ของเราเป็นไงคิมเอาเล่าก่อนโชว์ของเรา
โชว์ของเราเหรอคะ
เออ
เป็นไงอ่ะ <laughs> ก็สามสาว
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะ ก็รู้สึกเหมือนย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอ่ะ รู้สึกว่าแบบ เราก็ยังได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถึงอายุจะเพิ่มขึ้นแต่เราก็ยังแบบ เออ เต้นกลางแดดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ยังมีแรงวิ่งทั่วสนามเลยนะ
ยังมีแรงอยู่
แรงวิ่งยังมีแรง
ตราบใดที่แฟนคลับมีแรงเราก็จะมีแรงค่ะ
เห็นว่าได้มีภาพประทับใจถ่ายรูปกับแฟนๆแล้วเป็นไงบ้างแฟนๆยังแบบ
ใช
ให้การสนับสนุน่และยังเชียร์เราอยู่
มาเชียร์เยอะเลย
ก็ โอ้ดีใจมากเลยค่ะ คือยังเหนียวแน่นมากๆ แล้วก็มาให้กำลังใจเราเต็มที่มากๆค่ะ เพราะว่าคือเขาต้องมา set up ตั้งแต่วันก่อนด้วยอะค่ะ แล้วก็ อย่างพวก head ของแต่ละบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เหนื่อยคูณไปอีกอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะคะที่มา แล้วก็ไม่ใช่แค่ของเราแต่ว่าแฟนคลับคนอื่นก็น่ารักมากๆ ให้ความร่วมมือได้ดีมากๆเลยอะค่ะ
อย่างอุณหภูมิในสนามร้อนแล้วค่ะ พี่หมากถอดเสื้อนี่ร้อนขนาดไหนคะ
เฮ้ย
คือยังไงคะพี่แอนยุ้ยถอดหรือยังไง
อันเนี้ยคิมอ่ะ ขึ้นรถไปแล้ว
อ่า
กำลังรอพี่หมากกลับบ้านละ
ว่าแก
คิมไม่เห็นช็อตนั้นนะคะ แต่ว่าเราก็คิดว่า ถ้านางเตะเข้าจะถอดอะไรบ้าง เพราะขนาดแบบว่ายังเตะไม่เข้าอ่ะถอดเสื้ออยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ ยังถอด
เห็นว่าคือแบบแชร์เยอะมากเต็มโซเชียลหมดเลย
ค่ะ ก็ดี
กระแสชื่นชม
แบ่งปัน
กระแสชื่นชมพี่หมากมาแรงมากเรื่องการดูแลหุ่นฟิตหุ่นถอดมาแล้ว
โอ้
เออเป็นไง
ก็ ไม่รู้ก็ดีดีค่ะ ก็ถือว่าได้แบ่งปันความสุขให้กับ
ได้
คนอื่นได้ดูอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงแล้วครับ
ไม่ห่วงใช่ไหมคะไม่ห่วง
ก็มีนิดหน่อยอะที่แบบ ก็ยิงไม่เข้าไม่ใช่หรอ
เออ
<laughs> นึกออกไหม
เยอะนะ
แล้วถอดทำไมอย่างเงี้ยหรอ
เขาไม่ได้บอกค่ะเขาอยู่ๆก็ถอด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคิดอะไรบอกว่าก็แซวเล่นๆว่าถ้าเตะเข้านี่ก็คือจะถอดกางเกงด้วยป่ะ
อ่า
แต่ได้ถามไหมว่าตอนนั้นอะเขาคิดอะไรเขาถึงแบบว่าเออตัดสินใจถอด
ถามนะ แต่เอ๊ะจำไม่ได้นางคงบอกว่าแบบเหมือนร้อนป่ะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะแบบเปิดไปอย่างนั้นแหละอะไร
ร้อนร้อน แต่ moment หวานก็ไม่ต่างเลยเนาะบอกรักกันกลางสนามบอลไม่เกรงใจใครเลย
บอกรักด้วยเหรอ
บอกรักใช่เขาเรียกเธอที่รักนะสุดที่รักอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อที่พี่บอยถาม
ที่ว่าวายถามอ่ะ
อ๋ออ๋อเออค่ะ
จังหวะนั้นเป็นไงเขินไหมจริงๆเราอยู่ตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ย
ได้ยินไหมคะคิม
ไม่คิมขึ้นรถไปแล้วค่ะ <laughs> จะกลับบ้านแล้ว
เราเหมือนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ไม่อยู่เลยบอลครึ่งหลังคือเราหมดแล้วไงคะก็กลับบ้านแล้วค่ะ
ทุกคนก็โฟกัสความหวานทุกคนก็โฟกัสไปยังงานแต่งเลย
เออ
ขนาดไหนแล้วงานแต่ง
ไม่รู้
แต่พีพีเขาพร้อมนะพีพีเขาบอกถ้าเราแต่งเขาจะไปร้องเพลงให้เลยนะ
<laughs> ใครนะคะ
พีพีอ่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
จริงเขาประกาศเลยเขาบอกว่าถ้าพี่หมากแต่งผมจะไปร้องเพลงให้เลย
โอ้ย พูดแล้วนะ
<laughs> อะยังไงผมพูดถึงพีพีนะเขาบอกว่าเขาจะไปร้องเพลงให้เรางานแต่งเรา
ยินดีค่ะ ดีใจมากค่ะ ถ้าสมมติว่าไปร้องแต่ว่าพูดแล้วนะ
อ่า
<laughs> คืนคำไม่ได้นะ
เราได้ผู้จัดการติดต่อไปคุยก่อนไหมว่าเอ้ยคิวว่างไหมถ้าเกิดที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็อาจจะแจ้งแจ้งไปอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวดูอีกทีก็ได้ว่ามาได้หรือเปล่า
ต้องเช็คคิวให้ตรงกัน
ค่ะ เดี๋ยวบอกเลยมีเวลาอยู่
เดี๋ยว รู้กำหนดการคร่าวๆยัง ทีมว่าช่วงเป็นไหนเดือนไหนอะไรเงี้ย
เออเดือนก็เดือนพฤศจิกาค่ะ
อ่า อ่าฮะ
ใช่โอ้ยอีกหลายเดือนเลย ไม่ว่างก็ไม่รู้จะว่างไงแล้วนะ
<laughs>
เรียกว่าแจ้งล่วงหน้าไปแล้ว
<laughs> อีกตั้งนานใช่
อย่างวันนี้ระบุหรือว่าแจ้งได้หรือยังเอ่ย
อืม วันเดี๋ยว เดี๋ยวเออ เดี๋ยวก่อนแล้วกันเนาะเออ เดี๋ยวมีคนแบบ เออเดี๋ยวไว้ก่อน
เดี๋ยวไว้ต่อ
เออเงียบไปก่อนเนาะอุบไว้ก่อน
<laughs> เดี๋ยวหน้ามาบอกค่ะ
เดี๋ยวเดือนหน้าบอก
เดี๋ยวหน้าบอก
เพราะว่ามีอีเวนต์อีกแล้ว
ไม่มีไม่มี <laughs> ไม่เออเราก็น่าจะคิดบ้างแบบนี้เนาะ
เก็บไว้เผื่อ
เออเดี๋ยวตั้งโต๊ะแถลงเลยแล้วกัน
ช่วงนี้ก็รับงานเยอะไปก่อนไว้เอางานเงินช่วยงานแต่งเนาะช่วงนี้
<laughs> ค่ะใช่ค่ะช่วงนี้ก็ ทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ ก็คือแบบ ก็ทำทุกอย่างเลยค่ะ
ส่วนงานละครเรายังมีค้างอยู่บ้างไหมทีมก่อนถึงวันแต่ง
มีตอนนี้ on air อยู่นะจ๊ะ
หมอหลวงหมอหลวง
เรื่องหมอหลวงจันทร์อังคารนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ แล้วก็ ปิดกล้องไปแล้วเรื่องสืบลับหมอระบาดคนละเรื่องกับหมอหลวงนะคะ แต่ว่าชื่อหมอเหมือนกัน
เอ้ย มองเหมือนกัน
อันเนี้ยน่าจะ on air แบบกลางๆปีค่ะ
ที่ถ่ายทำค้างอยู่มีบ้างไหมที่ยัง
เห็นว่าเรต
ที่ตอนนี้ถ่ายละครจบไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็คงไม่ได้รับในปีนี้แล้วค่ะ
ครับ
ก็น่าจะรับอีกทีหนึ่งปลายปีหรือว่าหลังงานแต่งไปเลย
ว่าเรตติ้งขึ้นเอาขึ้นเอา
เออเดี๋ยวหมอหลวงเรตติ้งดี้มาก
โอ ยใช่ใช่ก็ดีรู้สึกแบบพอไปอ่าน
เออเป็นไง
feedback แล้วชื่นใจมากเลยค่ะ เพราะว่าคือเราก็รู้เราก็ชอบตั้งแต่ตอนที่เราอ่านบทแล้วเรารู้สึกว่าเป็นละครที่ feel good แล้วก็ เป็นละครน้ำดีที่อยากจะให้คนได้ดูแล้วก็อมยิ้มไปกับเราในทุกๆตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนดูก็ได้รับสื่อสารแบบสิ่งที่เราต้องการที่จะแบบ express ออกไปก็ดีใจมากๆค่ะที่ทุกคนแบบชอบแล้วก็ ชอบตรงที่แบบ ไป search ข้อมูลกันต่อ
อ่า
ก็คือเหมือนละครจบแต่ว่าก็ยังไปสืบหากันต่ออะไรเงี้ยว่า
แต่
อันนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยสนุกดี
อ่า แต่เนื้อหาในละครค่อนข้างแฝงความรู้เกี่ยวกับยาสมุนไพรหรืออะไรไปด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้ยังน้อยนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะมีเรื่องแบบเข้มข้นกว่านี้ขึ้นอีกเยอะๆเลยค่ะ
พี่ตอนถ่ายทำยากไหมเราต้องจำเรื่องพวกนี้ด้วยอ่ะนอกจากบทเรา
อ๋อคิมไม่จำ
จำที่ไม่ได้
<laughs> คิมไม่พี่โอค่ะ
พี่โอคุณจำ
พี่โอต้องจำคิมคือพูดภาษาแบบธรรมดาเลย ยุค 5G เลยค่ะ คนอื่นคือโบราณกันกระหน่ำ
คนเรียกบัวบ้างหรือยังเอ่ยเรียกบัวใช่ไหม
เรียกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือไปไหนมีแต่คนแบบพี่บัวอะไรอย่างเงี้ยบัวขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เรียกคิมเบอร์ลี่แหละตอนนี้ <laughs> ค่ะ
นะ
โอเคค่ะ
คิมเบอร์ลี่ อัปเดตเรื่องบ้านหน่อยค่ะสร้างบ้านที่
อ๋อเดินบ้าน
อ๋อบ้านใช่ไหมคะ ตอนนี้interior เข้าแล้ว น่าจะประมาณแบบสิงหาเสร็จ
อันนี้เป็นเรือนหอในกรุงเทพหรือเป็นที่เชียงใหม่อะ
อันนี้ในกรุงเทพค่ะในกรุงเทพ
ก็คือที่เป็นเรือนหอ
ใช่ค่ะ <laughs> ทำไมหน้าเดี๋ยว
<laughs> น้องไม่น่าอย่างนั้นเนาะ
ทุกสิ่งอย่างก็คือขึ้นอยู่กับเราไหมคะ
วัน
ทุกสิ่งอย่างในบ้านก็คือตามใจเราไหมคะ
เออตามใจเราไหม
จริงๆเรื่องบ้านเนี่ยคือพี่หมากอะมีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะค่ะ คือ เราดูแค่องค์ประกอบรวม แล้วก็ ให้พี่หมากตกแต่งห้องหนึ่งแบบ100%
อ่า
ก็ให้เขาแต่งตกแต่งห้องแบบ living room ไปอะค่ะ แล้วก็จริง ๆ เรื่องบ้านอะพี่หมากคือค่อนข้างช่วยเยอะค่ะ เพราะว่าเราแบบไม่ว่างเราก็ไม่รู้เรื่องด้วยว่าขนาดมันเท่าไหร่อะไรเราไม่รู้เลยอะค่ะเขาก็จะเลือกได้ว่าอันเนี้ยขนาดมันพอดีกับอันนี้อันนี้นี่อะไรอย่างเงี้ย
เตรียมห้องทายาทไปเลยไหมเพราะว่าบางคนเขาก็เตรียมแผนไว้ก่อนเลยทุกอย่างไม่ได้เสร็จสรรพเลยไงจะต้องแก้ไข
เนาะ ต้องเผื่อแหละ
มีค่ะ
เออ
<laughs>
ต้องแต่งเป็นคือยังไงครับวางแผนไว้ยังไง
ก็ห้องน้ำเป็นสีฟ้าค่ะ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราชอบ
สิ่งที่ชอบ
<laughs> ไม่ใช่
เราไม่ผิด
แต่ว่าพี่หมากบอกว่าอยากได้ลูกชายอะค่ะ
อยากได้ลูกชาย
ก็ได้
สรุปเป็นผู้หญิงไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนก็ได้
ฟ้า
อ่า
แต่ว่าเป็นสีฟ้าก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีอีกคนนึงมีอีกคน
ใช่
มีได้มีจนกว่าจะได้
ใช่
อันนี้คือเสร็จทานก่อนวันแต่งแน่นอน
เออพี่ช่วยบอกสถาปนิกด้วยนะคะว่า
เอาให้ทันเอาให้ทัน
หนูอะกลัวแต่งงานแล้วจะไม่มีบ้านอยู่อะค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
อ่า
จริงๆมันมีความล่าช้าหรือมีปัญหาอะไรไหมพิมตอนนี้หรือว่า
ไม่มีปัญหาเลย เอาจริงๆ คือสถาปนิกเราแล้วก็interior เราค่อนข้างน่ารักมาก โชคดีมากที่แบบไม่มีปัญหาเหมือนคนอื่นเขา คือเราก็กลัวเหมือนกันนะคะ ว่าจะมีปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่มันล่าช้าจากปลายปีที่ฝนตกค่อนข้างเยอะค่ะ มันก็เลยช้าตรงนั้น แต่ว่าตอนนี้ก็ค่อยๆ มันก็ถือว่าเร็วแล้วอะค่ะ
แต่ดูจากนี้คิดว่าทันกับแผนที่วางไว้แน่นอน จากที่เราเห็นตอนนี้ค่ะ
ก็อยากให้ทันสิงหาค่ะ
กี่สิบล้านกี่สิบล้านคะคิม
สิงหาค่ะ ค่ะ
กี่ล้านมูลค่าได้ไหมคะ
ราคาหลัก
ก็หนักสุดตั้งแต่เคยซื้ออะไรมาแล้วอะ
ขนาดยังไม่รวมตกแต่งเนาะ
เออหนักแหละหนักหนักหนักจริงค่ะ แต่ว่าเราแบบเราช่วยกันค่ะตรงนี้
งบบานไหมคะคิม งบบานไหมคะ
บานโอ้บานแบบ
เออปัจจุบันเลยเหรอ
บานเลยอะ <laughs> ใช่กว่าจะมีไม้โทอะ
เออ
บานเลยค่ะ
โอเคขอบคุณครับคิม
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ